เอามื้อนี้ครับได้เมนูเด็ดๆฝากพี่ต่อน้องเมื่อเชียงเคยครับพี่น้องผมยินเสียงจุบจับจุบจับจุบจับอยู่พี่น้องเอ้ยฟาด
พี่น้องเอ้ย
คือได้หลายกว่าหมู่จ้ะเอาขวยเดียวมีหอดสองตัวโอ
ตัวที่สอง้
นี่ก็ปูคือกันแล้วเอา
มันอย่างนี้พี่น้อง
ปุ่นเอามาหาเนาะใส่ให้แม่วันศิลป์พี่น้องเอ้ยเอาดอกเอาเทียไว้หั่น
แล้วข่อยสิเฮ็ดแป้งได้ข่อย
โอ้
ตัวแม่
แล้วว่ามันหนีบเด้อ น่ะเอาหยอดลง เอาว่าถุงปุ๋ยมาใส่ สวัสดีครับสวัสดีช่วงสีเที่ยงเที่ยงครับพี่น้อง เอามื้อนี้ครับได้เมนูเด็ดๆฝากพี่ต่อน้องเมื่อเช่นเคยครับพี่น้องผมยินเสียงจุบจับจุบจับจุบจับอยู่พี่น้องเอ้ย ฮะ บ่แม่นลงแขกเกี่ยวเขาเด้อพี่น้องมื้อนี้ ฮอดหน้าหาปูแล้วเด้อมามาเด้อแม่เกียบสุผู้สุคนครับบาทนี่ อ้าว
ได้แล้ว
นี่ตูก็บ่น้อยหนาหมู่คือกันแล้วเว้ยแล้วว่าพูดเอาคูใหญ่กว่าหมู่พร้อม
เออ ปูแม่ จ้าหวัดดีจ้า
เอาตัวแรกแห้งหมานครับของมีตูครับพี่น้องผู้แม่ผู้เถิกนี่
ไง ปูแม่
เอา ป้าดคุยขี้กระเดียนนี่ยังมีตัวเนี่ย
เรื่องขี้กระเดียนมันจะเป็นไง โอ้ยปูหลาย
ป้าดพี่น้องเลย เริ่มมั่นแล้วนี่พี่น้องเริ่มมั่นแล้ว อย่างน้อวันเบาแอร์มา คือรถเบาแอร์แต่ คุณพี่น้อง วันเบาแอร์ลอยมา มาเบิ้งพี่น้องมาเบิ้ง
ได้อีก
ปูนปูพี่น้องปูไฮปูหน้ามาเขาเด้อนี่
ไหน ตรงนี้
อ่าถ้าปุ่นแม่มันกิน
เกียเพียง
ทางปุ่นครับ
ก็เพียงนี่ก็เพียงว่าปุ๋ยนี่ละพี่น้อง
เออเปียป้าดมีตู้
เพียง
คุยแดงข้าจ้าอยู่เพียเพีย้เพีย
โอ
อู้พี่น้องเพีย
มา ชวนกันมา
ซึนวุ่นอยู่พุ่น
โอ้
เพียแมนหมดเด้อเนี่ย
พี่
ป้าด
นี่
เอา
นี่
ปุ่น
เพีย เพีย
เอา ไม่ยังข้างนั้น
แม่สินพ่อยังบ่พ่อกบเตี้ย
เพีย โอ้คนอยากเขากล้อง
กบเตี้ย
ว่ามีตู้เคี้ยออกหวยปูแดงครึ่งครึ่งอยู่ คุณพี่น้อง เขาพี่น้องอดบ่ได้ทนว่าไหวมากหรอกคุณ แล้วเรากินอย่างน้ำทาง
แม่น้องมาสินจ้ะ
อาปาด
พี่น้องเอ้ย
คือได้หลายกว่าหมู่จ้ะ
เอาเฮ็ดไรก็
ส่วน
เป็นหยังก็ก้นโดนก็
โอ้ ห่วนแห้งดีแต่
นี่บ่ แค่แค่ปุ๋ยบ่ธรรมดาดิ
ส่วน อ๋อ
คุณหยังไอ้ปุ๋ย
ที่ปูไหมคุณเป็นเป็นนี่เนี่ย
ใจ เนี่ย
เออ
ผู้หน่อยข่อยก็บ่เอาดิ
นี่เป็นดอกเป็น
ไข่มันใหญ่
เป็นไม่คิดเรียกได้ อ่ะพี่น้อง เอา บุ้ยเมตูเราอ่อนเคลียเฟี้ยงเข้าไปถามแล้วอ่อนนางก็เลยเดียว ไม่ตูไม่ตูเราพ่อใจโอ้กูเคลียเฟี้ยงไปมาหอดมันนางเอาจุบจับจุบจับจุบจับอยู่กันนะ
ถ้าบางวายจะผีผีแล้วเอา
โอ้เอา
หูเป่าก็มี หลายหูตัวก็มีตัวนี่
มันมันบ่ตัวดอกไม่ตู้ก้นเอาแล้ว
เอ๊ะ
แม่น
เอา มันบ่ตัวฮะ
เอา เออ
ข่อยก็บอกหูตัวตัวจังเลย
เนี่ยเอานำลงไประวังทับหัวเข้ากันเด้อ
เจ้าบ่มาเกี่ยวเขาข่อยข่อยไปก้นปู
เออ เอา นำลงไปพี่น้อง ปุ่นแม่น้องไผ่ของของผู้ใดเอาให้ก็ไม่ตู้ของนี่
ฮอดไป ฮอดแล้วฮอดแล้ว
คุณจินตนา
โอ้เราจำได้อยู่พี่น้องเพี่ย
โอ้เอามีสองตัว
มึงเส้นแล้วของแม่น้องไอแลนไปหาแม่ของแม่น้องไผ่
ตัวหนึ่งพี่น้อง ฮะ
ของแม่น้องไฟของแม่ตู้ของนั่นของแม่น้องไฟสิยัง
มี นี่หนึ่งตัว
นั่นเห็นว่าของแม่ตู้ของของแม่น้องไผ่พอนะ เอาขวยเดียวมีหอดสองตัว
นี่ตัวที่สอง้
โอ นี่กับปูคือกันแล้วเอา
เอามาคืออันที่ป้มแก่
เอา
มีสองตัวเลยจังได
โอ้ยมีสองตัวกินหินนี่แหละ ปูได้นั่นน่ะ
บ่เชื่อก็ถามมาปุ๋ยไป
เออไม่ได้ตัวได้ตี เอาหวยนี่ก็จะมีสองตัวได้นี่
มันนั่นหลายอันนั่นมันหู้หู้มันสานกันไปแหม
หูดไป หูดไปหากัน
เออ
มันบริสารดอกว่าแม่นแฮ
อืม โอ้โห
โอ้ย
ชิชิชิ
มีรุ่นมาเด้อ
น้อง
เอาแล้วไม่
มาเด้อ
ตามตัวตัว
อายานบ่ได้ทอมัว
เอาแล้วไม่ตู้อย่างว่าท่านมู่คนน่ะ
เบามาเด้อ
เออมาเด้อมาเด้อ
เอาเอานำลงไป
มาเด้อมาเด้อ
อืม อืมนี่อีกทางนั้น
ประตูเคี้ยวไปท่า
ว่าอีกแล้วพออีกแล้วป้าปุ้ย
เอาทางนั้นจะมาติดเสียม
นี่ เป็นน้ำมาเสียเพียงให้นี่
คุณ เอา
มาเคลียร์เปี้ยงให้ตัวไข่แน่
เออ
ฮะตัวหยาดกันคนอยู่นี่
เอา เอานำลงไป
พ่อสวยบ่พ่อหู้กับนี่มันบ่ทันเปิด
คุณ ถ้าพูดกับห้องแห้งขึ้นมันจะเข้ากล้อง เอาไปเคลียร์
บ่แม่นคนจับ
เตี๋ย
มันขอบกบ
เอาไปเคลียร์เพียงไปทา
เดี๋ยวออกเด้อ
เออนำลงไป
สองหู
เอาละ โอ้สองหูอีกแล้ว
หลายคักหลายเนี่ย
นั่นสองหู
โอ้ยเอานำลงไปฝุ่นไม่ตัว
บอกเดี๋ยวไปสามสี่พี่น้อง
ไม่ตัวก็เบิร์นไฟรุ่นมา
นำไปนำไป
อืม
ผู้ใดมีตัวซอยเอิ้นก็
เออเนี่ย
เคลียร์เปี้ยงออกเด้อมาปุ๋ย
เออบ่ยากดอกนำลงไป
เพราะสั่นก้นถมหมดเด้
เอา
แต่บอกอยู่หันสิ
เอาได้หูละสองตัวป่ะ คอยมาหันใจยากกับของฮัดเอวเจ้าแต่
เออ เอา
มาคืออันใส่กวากแต่ฮัดเอวไว้แล้ว
เอาหน้าอันก้นที่ของสิ
ได้ของเด้
ก้นใส่ของ
แต่ยังมาจ่อยมันก็ใจของยับอยู่หันเสื้อสีได้เลย
เอา
โอ้
มันง่ายดีล่ะ
มันกักกระโม
เนียน
กักกระโม
เล่าย้อนลงไว้ก็มูเด้อ
เอ้ย
งาน
ไว้ดอก
อืมเอาเอินมา
เออนั่น
เพียง
ทัน
เอ
อันนี้
ตา
๊ะฝนตกแล้วบ้านนี่
เขากระตาก
ตกรถตกรถ
อืมอืม
เขาก็ไม่ได้เกี่ยว
เจ้าไปเที่ยวหยังเขากับเขาจะคว้างเนี่ย
อืม เออ
เขาก็ไม่ได้เกี่ยว
เออ
เอา
บ่มาดอก
เขาจะคว้างกระตากที่หันน่ะเจ้าเที่ยวหยัง
พี่หนอว่าจะตกแห้งได้อเพราะไรทางนี่ละ
เออ
อืม
โอ้
เขาก็ไม่ได้เกี่ยว
อืม
เม็ดฝนก็เย็นดีเถอะวะ
เอาเม็ดใหญ่เด้อซ้ำกับปั่นพุ่น
แม่นอีหลีตัว
จังน้อยบอกหน่อยๆก็โทรมาอีกจ้ะ
ว่า
เออ
เนี่ยฝนตกวันนั้น
ฝนตก
วัน
เขารถว่าสั่น
วันนี้ แต่สิคุ้มกันเนี่ย
แม่ไม่ได้ดอกไม่ยานโม่ประทัดปู ไม่ยานประทัดปู
นำลงไป โอ้
สามหู้เลย
มีตู้ยาควมดันขึ้นได้ยานบ่ท่านหมู่
เราไปหาเอิญตัวสวยเรา
โอ้มาถีบแห้งแต่เสียม
แค่จะสิไปเอิ้นตัวสวยอยู่หันเนี่ยว่าท่านหมูเด้
ว่าสู่แม่น้องไผ่แล้วว่าแล้วคือหยอดลงคือกระปุกออมสินแต่
หาแต่ว่าเฮาสิหยอดยากเนาะ
สิไปเรียนไล่
เนี่ยหยอดมันถือกมองเด้อเขาไปได้หัวผาคอยว่าสู่ได้
แล้วบังขวยนะพี่น้อง
แม่นหมดได้อพี่น้องนี่
แต่ว่าเฮาสิเอาแต่ตัวใหญ่
โอน
เฮาสิก้นแต่หูใหญ่
เอา
เมีย
โอน
เอาหมดแล้วพี่น้อง
มาแม่น้องไผ่
มันออกหยังก่อนนอว่าหันนอ
เอา มีตู้เราได้เปรียบหมู่ได้เราเสียมกับใหญ่กว่าหมู่คู่กับใหญ่กว่าหมู่
ตัวซ้ำนี่
กูกันน้อยขโมย
กินกับตำหุ่ง
บ่เอา
เอาคือบ่เอาโลดไปกิน
โอ้ยกินกับตำหุ่ง
เพราะว่ามันตัวน้อย
แม่น
ตำหุ่งเราก็หว่านให้บ้าวปุ๋ยกิน
เออ เอา
ไม่กิน
ขาเจ้าออกจะใส่ยำบ่เนี่ยใส่ลงข้อบ่เนี่ยที่ใส่ดีรอบๆบ่น่ะ เอาน้ำลงไป
หาแนวใส่ตัวนี้
ไปเกียร์เฟี้ยงไว้ถ่า
หาเลี้ยง ของมากินแม่เขากินไปกิน
เสีย
อืม
เสีย หาตัวหูใหญ่
เนี่ยก็ไม่ตู้หันพี่รุ่นมากวนได้คอนเทนต์จี
โอ้กะทิได้ตื้มกันหลายๆ
เนี่ย
แล้วอย่างนี้โตซอยเล่า
เออหูจักเล่าอยู่
ให้ลูกเอิญ
แต่แท้เล่าอันที่รอพี่รุ่นมากวนให้อืม
นะไปทางไหนบุ
อยู่หันละ
เออเอาอันก้นไปฝากลูกไผ่แล้วแต่แล้วไว้
เออ
เฮ้ยแม่นบ่บูคนไปฝากน้องมาลีว่าสั่นเสียแล้วก็บ่ใส่เด้เรายันบ่ได้หลาย
เออ ของไฟของมันเด้อแล้วสิบาทเด้อ
แม่น
เราไปฝากร้าน
เอา
มันในเขา
ของข่อยที่ได้กินไปร้านถึงเราได้ครับ
อืม พูน
ตัวใหญ่เติบอยู่ได้สำนีมันอยู่
เอา
เกี่ยวแล้วได้แล้ว คนดันแล้วขึ้น
กดดันแห้งนี่ยากน้ำปูบ่ได้น้ำมูลบ่
โอ้
บ่ได้คนจะคนนะ
โอ้อันยากเด้มันคันกบยาจังย่าน
ไปหาหมอ
โอ้
เนี่ยยาไรบ่ทัน
มันสิไปใส่ให้มันออกมาเพียง มันมาจากคลิปกบเพียงอายุเปลี่ยนปะนี่
ย่านบ่ได้น้ำโม
อืม
มันหยังนี้พี่น้อง
พูนเอา บ่แม่น้องไผมันเฮ็ดคือออมสินเถอะวะ
บ่ได้จะถือคู่ยากเด้
แม่น บ่ได้ว่างปอกแลกปอกแลกยาก
ใส่ของก็ได้
ให้มันหนีกัน
พูน เอาว่าแต่ยาวเข้าหัวผาวะ ฮึ
เข้าผิดหูว่าติ
พอพิษหูบ่ไหวเด้อห้องเลเลงว่ามันม่วนได้หลายกว่าหมู่มันเต็ม เอาคือขวดได้ไว้กว่าหมู่ใส่
ไอ้ปุ้ยของข่อยมันต่อกันขึ้นแล้วแหม่
อยู่โน่นนี่เนาะ
ไปเอาขาคู่ไม้มาใส่
เนี่ยเอาของเงาขึ้นงาตู้
ได้หลายแล้ว
เปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง
บ่ทันหมู่แล้วพี่น้องมาซาบ่ตัวเฮา
เอา
แต่ว่าไผสิมาซอยเนาะบัดนี้เนาะ
เอิ้นอีแม่
หาตัวซอยกัน
อืม
นั่น
เอาบ่มีผู้สวยเนี่ยหยังเอ้ากับผู้ละคนเด้
ติ้งหน่อง
เออ
ติ้งหน่องติ้งหน่อง
เอาคนละคนเลยเด้นี่
ลูก
โอ้โอ้
ลูกกระเป๋าเข้าให้อยู่ติ
โอ้กระเป๋า
อืม
ลูกกัน
พยานว่าท่านหมู่พี่น้อง
ฝนตกกับว่าอันนั้นกู้เขาไว้ให้ลูกเฮ็ดอยู่นี่ป่ะ
เอาไปหันละลูกเขาอ่ะ
เอา แม่ข้าวปูอยู่
แม่เฝ้าน้ำปู
อืม
ไปขี่กันอยู่นี่บ่มี
ปุ่นเรียกขโมขโมขึ้นมาแล้วพี่น้อง
เนี่ยบ่ได้ถือยากเด้อ
แม่นเดียว
เรียนก็เยอะแยะมาก
ปุ่นแม่นหมดเด้
หลายค่ะสิกระเดียน
ดินสมบูรณ์นะพี่น้อง
แม่น
มีแต่ตัวใหญ่
แต่สิมามีมักง่ายไปเดียว
คนหังย้าน
ดินอุดมสมบูรณ์เอาโทรศัพท์ไปนะ
มาหาเนาะใส่ให้แม่วันศิลป์พี่น้องเลยเต็มคุ อืมฟ้าวฟ้าว อืม ปุ่น คน เจ้าน้อยกับบักแตงโมมาปลูกเลยพอดีมับเลยนี่ ปลูกแตงโม เอา
มันสิบ่หนีบออกติ
มันหนีบออกดอกโอเคเลยหัน
แล้วข่อยสิเฮ็ดไปจั่งใดข่อยก็สิทั้งก้นทั้งกำไปนำติ
เอา บ่เอาใส่ถุงปุ๋ยไว้สิมัดไว้อันนี้ก็ก้นใส่คูคือเก่า
โอ้มันตายบ่
บ่ให้มันสิตาย
ย่ำย่ำแล้วแล้วเอาออกมาโชว์พี่น้อง
อืมเอา ปุ่น
ไปแล้วนะ
ใส่ถุงปุ๋ยพี่น้อง
มึงคุยขาดบ่ล่ะ
บ่
แม่น้องไฟจับใส่ของเด้
ฮึ ไม่ยากดอกยาน้ำกวนเล่าก็ได้ดอก
เอา
ปุ่น
มัดปากไว้ตายบ่ล่ะ
เหรอ เอาคนต่อ
ไปทิ้งปุ๋ยหนึ่งแล้วพี่น้อง <laughs> คือเนี่ย
เดี๋ยว ถุงปุ๋ยพี่น้อง แกงเงี้ยอยู่
ปุ๋ยก้นปุ๋ย
ปุ่นแตกเงาพี่น้อง
ปุ๋ยจะทิ้งปุ๋ย
ปุ่น
วันนี้แหละพี่น้อง
เอาว่าถุงปุ๋ยทางนั้น
บ่
บ่
เฮีย
เอาใส่ของมัน
เฮียอาบเฮียอาบเหรอพี่น้อง
อ๋อ
โอ้ย
ต้องเบาหวานขึ้นเด้อเฝ้าไร
เอาหวาน
แต่กดดันไม่ตู้เด้อมันสิบ่ได้คนปูเด้อ
หวานหวาน
มีปูมีตัวถุงปุ๋ยบ่ เจ้ ใจเย็นก็ได้บ่ต้องเฝ้าน้ำมูเด้อ
บ่เอา
อ๋อ
บ่เอาสงปุ๋ยป้าเนี่ยกินได้หลายปานนั้นติ
เจ้ พูดแล้ว
อื้อ
มันคูน้อยมันไปออก
อืม นี่ตัว เดี๋ยว นั่งอันขวยกระตื้นตื้นนั่งขวยกระเลิก อืม
โอน
ได้เลย
อ๋อ
อืม
เตรียมบอกเด้อผู้ใดจะได้ถุงปุ๋ย ฝุ่นแม่น้องไฟเราเฟียกินจะเสาไฟฟ้าฝุ่น มันตัวใหญ่ได้ทางฝุ่น
ไกลก็มู
ไปไกลก็มู งานน้ำกวนเราโหลดปูนจะออกป้องของเรา เอาน้ำลงไป
ฉันว่าได้หลายแล้วค่ะ
อืม
ว่าแม่นมันสิออกของซะสิละของน้อยๆ
จังว่างานน้ำกวนเรายังวะ หูนี่ครับ
ทางบ่มีกบเขาหู
บึบ ฟ้าหูใหญ่อีหลีขึ้นวินเลยฝุ่น
พุ่นน่ะ
ฝุ่นเอ้า
ปาดใหญ่แท้
หูใหญ่อีหลีเลยพี่น้องฝุ่น
เป็นแต่ตัวใหญ่แท้พี่น้อง
ฝุ่น
มาเด้อแม่น้องไผอยู่ผิดตัวใหญ่เด้
อืม
เราไปหาตัวใหญ่ๆมันยังเต็มของไว้พะนะ
อืม ไปมันปูให้มันคุ้ยหน่อยบัว
ไปผู้ ไปผู้เดียวพุ่น โอ้เสาไฟพุ่น
อ่าเนี่ยอ่ะ อ่า
ไปละ
หอดแล้ว
หอดไปสิ
ฝุ่น
ท่านนี่หอดอยู่
เงี้ยบ่คือดังเสียบเสียบ
ปูเถิกแน่นี่ใหญ่ปะนี่
เงี้ยบ่ อืม
ว่าแม่นหักไหม
เอาเต็มหมดคู่ขี้ดินน่ะ ฝุ่น ขึ้นมา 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 ขึ้นมา
เถิกคือแม่รุ่นกัน
บึบ โอ
ตัวแม่
้ระวังมันหนีบเด้อ
ตัวแม่ปูเถิก
อย่านั่งคักนั่งแน่เลยเด้อ
ปูเถิก
ปึ๊บนาน
เถิกเกิกมันคือเก่า
เอา ปึ๊บเฮ้ย ถึงให้แม่บ่ได้เรียกดอกช่วงนี้ พูด
บ่เรียก
เฮียย่อยอาบข้างมีตัว อ๋อพุ่นยากหอดต้นอยู่ข้าพุ่นท่าน่ะ
มาเด้อพะนะ
พุ่นไปทางพุ่นไป
ไปทางคุณพะนะ
เออไปไปนี่
ไปพี่น้อง
เบ้ย นี่เด้แม่มันกินซึนวุ่นอยู่นี่ไหม
ไป
ขี้ พุ่น
ไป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 ก่อน
พุ่นพุ่น
ไปก่อนข่อย เออ
เอา
โอเคไป ไปหาทางมันไหลไป
เอา เที่ยกินแถวเสาไฟฟ้านี่แหละ
หากินเลาะเสาเนี่ย
โอ้ เปิดน้ำค้างนี่หูเป็นเปียอยู่พี่น้องเลย
พุ่นพี่น้อง
ตัวไงบ่
เอาว่าแม่นสับปูนบ่แม่นตัวนี้
หากใหม่ด้วย
หักไม่จั่วเลย
โอ้คือแห้งดีแท้ เออ เป็นโค้งแล้วเป็นโค้งแล้ว
แห้งบ่ได้
น่าหอดปูแล้วพี่น้องเลย
เอาโจกได้พี่น้อง
โจกได้
เห็นโตแล้ว
บึบ
นี่
น่าเอาหยอดลง ไป โอ้ขี้ไก่ปูแล้วที
อืม นี่ปูแม่
เราเบิ่งหอเลียดมาแล้วแต่ว่าที่ขี้ไก่ปูได้
ปูแม่ปูแม่
เอา
อืม
เอาว่าถุงปุ๋ยมาใส่
บ่
จี
คุยข่อยอยู่ไส
ยังแมวมันกินไปไหนอันนี้
ปุ่น
สองตัวอยู่ห้องเดียวกัน
สอง ถ้าเขามีสามในประตูหัน นั่นดิ
มีตัวน้อยโพดเอาปล่อย
เจเอาปล่อย
ปล่อยลง
เอาห่วยบ่ว่าได้คนคนขยันด้วยกันแหละบ่ว่าถ้าปูขี้ปูเหม็นยังยังนี่
อืม อืมขอบคุณเด้อ
ยัง
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งจะคือ
ใส่ เอาไม่ยังนั่นไม่ถูก มันเราสิ มันมีงานเฮ็ดมาเสียผาเราไปหยิบน้ำสิ
อืมเดี๋ยว
โอ้ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมา
มาซองเบิ่งปู
โคน อ่า
ปูแม่
รอบนึงเหรอเนี่ยน่ะ
แมวกินได้เปลี่ยนปู
โคน
โอ้ประตูก็ได้หลาย
โอ้ยรอเบิ่งกันแล้วใส่ของเจ้าเด้อ
อันนี้ก็ของย้อนแล้ว
เนี่ย
ของย้อน
เอา บ่ย้อนยังไงเจ้ามัดงานเนาะ มัดเก่งๆตัว
คนก็เม็ดเย็นแท้
พี่น้อง
แล้วพะนะ
ฝนตก
ตุ่มเขาให้อยู่ในบ้านพี่น้อง
ตูมเขาทางนั้นในบ้าน
ไปไปไป
เอา
เนี่ย
คือว่าหมานครับคุณ
อืมก็ได้อยู่ได้กินอยู่
เอาพอฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ย
ไปไปไป บ่ตุ่มบ่ได้ดอกจะเป็นบ้าไหลพะนะเราวะ
เอา เอาคลิปนี้ครับไปซ้ำนี้ครับวันนี้ฟองฝนตกห้ามเขาเอาคลิปหน้าพอไหมครับสวัสดีครับ
จ้า
พ่อได้อยู่ได้กินอยู่หมานอยู่ดอก